ใน EP นี้นะครับผมจะมาแนะนำคีย์บอร์ดตัวหนึ่งสามารถ custom ได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็ฟีเจอร์พิเศษหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะเลย มีชื่อว่า Wooting 60HE จะมียังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ ในกล่องเนี่ย unbox ออกมาแล้วนะครับก็จะมีเจ้าตัวคีย์บอร์ดนะครับมีสายรัดสายถักแล้วก็ที่เปลี่ยนสวิตช์ส่วนดีไซน์ของเจ้าตัวนี้ก็จะมีขนาดที่ 60%พกพาได้สะดวกเลย ตัวเคสของเขาเนี่ยจะเป็นวัสดุพลาสติกที่มีให้เลือกแค่สีเดียวเท่านั้นก็คือสีดำส่วนตัว keycap ตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นพลาสติก PBT นะครับเมื่อใช้เป็นเวลานานๆเนี่ยมันจะไม่ลอกเรียกว่าคงทนอย่างแน่นอนนะไม่ทำให้เจ้าตัวฟอนต์ที่อยู่บนตัว keycap เนี่ยเลือนจางหายไปแน่นอน โดยการเชื่อมต่อของเจ้าตัว Wooting 60HE ตัวนี้เชื่อมต่อได้เพียงแค่ระบบเดียวก็คือ USB Type C เท่านั้น ตัวสวิตช์ตัวนี้ก็จะใช้เจ้าตัว Gateron X Lekker Switch มีแรงกดนะครับเรียกว่า Key Start Force เนี่ยนะครับอยู่ที่ 40 แล้วก็ Key End Force ที่ 60 เรียกว่าเป็นสวิตช์ที่ใช้แรงกดไม่ได้มาก แล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป มันยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันเบามากยิ่งขึ้นอีก เพราะว่าเขามีสิ่งที่เรียกว่า actuation range เนี่ยนะครับที่สามารถปรับได้ตั้งแต่ 0.1 ถึง 4.0 มิลลิเมตรเลยนะ ตัวนี้เขามีสิ่งที่เรียกว่า rapid trigger นะคีย์บอร์ดทั่วไปเนี่ยเราจะต้องกดปุ่มจนสุดจนถึงจะทำงาน โดยตัวนี้นะครับเพียงแค่กดลงไปแล้วก็ปล่อยเนี่ยตัวสวิตช์ก็จะทำงานแล้วนะครับข้อดีตรงนี้เลยเนี่ยทำให้เราสามารถกดคีย์บอร์ดได้แบบรัวๆเลยนะคือมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถกดได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ลองไปใช้งานกันดูได้ ทุกคนจะได้ประสบการณ์ในการใช้งานแบบใหม่ โดยรวมแล้วเนี่ยผมว่าเป็นคีย์บอร์ดที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลย สามารถนำไปแกะแล้วก็เปลี่ยนอะไรข้างในได้เลยนะครับใครจะไป mod เรื่องของเสียงนะครับใครจะไปทำนู่นทำนี่นะครับผมว่าไม่มีปัญหาเลยสำหรับเจ้าตัว Wooting ตัวนี้ ส่วนเรื่องของ N-Key Rollover นะก็เรียกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคีย์บอร์ดที่ทำมาเพื่อเกมเมอร์เนี่ยเขามี N-Key Rollover อยู่แล้ว คือกดได้ทุกปุ่มพร้อมกันเลยทีเดียว ถ้าดูจากหน้าเว็บเขาเนี่ยนะครับก็จะตีเป็นเงินไทยแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ 6,000 บาท ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงจนเกินไป เพราะว่าคีย์บอร์ดที่เป็น custom ด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็เป็น Mechanical Keyboard ที่มีความพิเศษด้วยนะครับส่วนใหญ่ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 6,000 อยู่แล้วนะก็เป็นกันบ้างครับสำหรับคีย์บอร์ดที่เรานำมาแนะนำในวันนี้นะครับก็คือเจ้าตัว Wooting 60HE นะครับเรียกว่าน่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากได้คีย์บอร์ดไปใช้งานกัน ถ้าใครนะครับอยากลองดูพวกของแต่งโต๊ะคอมต่างๆ ลองมาดูที่โชว์รูม dreamdesk ของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ด Wrist Rest นะครับก็สามารถนำไปใช้กับเจ้าตัว Wooting ตัวนี้ได้อีกด้วย แล้วก็เรื่องของ Desk Mat อะไรต่างๆนะครับที่จะนำไปจับคู่กับคีย์บอร์ดที่เราชื่นชอบนะครับให้โต๊ะของเราเนี่ยมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นก็สามารถมาดูได้เลยสำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าบ๊ายบายครับ